สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระบะมือสอง Toyota Vigo ตัว E Extra Cab เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์ค่ะทุกท่าน รถปี ศูนย์ห้า เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลค่ะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ผู้ขายไม่เคยชนหนักนะคะ ไม่เคยชนหนักค่ะทุกท่าน รถสภาพแบบเดิมๆค่ะ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างสมบูรณ์ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ภายในกว้างๆค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power นะคะ เกียร์ธรรมดา เครื่องดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลค่ะ คัสซีสวยตลอดเส้นไม่มีผุไม่มีดามนะคะ เลี้ยวสุดไม่มีเสียงดังค่ะ รวมๆแล้วรถใช้งานได้ปกติขับขี่ได้ดีเลยนะคะ ยางอะไหล่และเครื่องมือประจำรถก็ยังอยู่ครบค่ะทุกท่าน หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สภาพตามรูปนี้เลย สนใจดูรถได้แถวลาดพร้าววังหินซอยสิบค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรคนขายไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เพื่อสำหรับการติดต่อสอบถามและนัดดูรถนะคะ ทางเราเพียงนำเสนอเบื้องต้นให้รับชมไม่ใช่ผู้ขายค่ะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ